ครับวันที่ 27 นะครับ ช่วงเย็นนะครับ ของ พฤษภาคมนี่แหละครับนะปลายเดือนละ ก็ขึ้นมารับ ไอหมอกสักหน่อย นะ พื้น ล่างนะครับ พื้นราบนะครับ ในอำเภอหล่มเก่า ก็มีความร้อนเหมือนกับ ทุกๆที่นะฮะ หนุ่มเสือก็เลยขึ้นมารับไอหมอกนะครับ บริเวณ ภูทับเบิกนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าด่าน ตอนนี้ก็ บริเวณ ร้านกาแฟ ที่ด่านทับเบิกนะครับ ก็ทะเลหมอกนะครับ กำลังขึ้นนะครับ จากอิทธิพลฝนนะครับ ด้านล่างเลย สวยงามมากครับ เดี๋ยวก็คงมาใกล้ๆแถวนี้แหละ นี่แหละครับบรรยากาศนะฮะ หน้าด่านทับเบิกเลย
แก้มแดงเจ้าจำได้บ่ เคยเคลียคลอ พะนอเว้าว่าจังใด บอกฮักอายคำนั้นยังจำฟัง
ก็ถือโอกาสเก็บภาพสวยๆนะครับของ
900,000
ทะเลหมอกยามบ่ายนะครับ ซึ่ง ไหลมาจากทางทิศตะวันออกนะครับ ไหลมาจากนู้นเลยข้างล่างเลย นะเพราะว่ามีฝนตกทางฝั่ง ตะวันออกนะครับแล้วก็ไหลเข้าภูมาเลยนะครับนะก็ ค่อนข้างที่จะ สวยงามพอสมควรครับ ไหลกลับเข้ามา ชนเขาลูกนี้นะครับชนภูทับเบิกนะครับ ก็ที่นี่ มีหมอกนะครับหลังฝนนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถ้าหลังฝนเมื่อไหร่ นะก็มีหมอกทันทีนะครับ มาภูทับเบิกต้องพบทะเลหมอกนะครับก็ 90% ครับ นะอย่างไรก็ให้ สอบถามคนในพื้นที่ไว้ก่อนนะครับ หนุ่มเสือก็ตอบได้ครับนะ สอบถามเข้ามาที่หนุ่มเสือเลยก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อรถนะครับ ขึ้นพามาเที่ยวชมทะเลหมอกก็ยังได้เลยนะครับ ครับจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมภาพสวยๆไปนะครับ
น้ำตกมันแดงแก้มแดงเจ้าจำได้บ่ เคยเคลียคลอ พนอเว้าว่าจังใด บอกฮักอายคำนั้นยังจำฝังใจ
เฮ้ยเร็วเต็มแล้ว
จากใจ
หาอดแล้ว
อายเพียงลมลม ค่ำคืนนี
น่าจะไม่เห็นแล้ว
้หิ่งห้อยเรียงร้อยพนา เสน่หา ลุ่มลงดงแดนสวรรค์ โอ้ดวงดาวอาบฟ้าพาใจให้ฝัน เธอกับฉันเกี่ยวคู่กัน
ที่
สาธุทน
เขาผ่านแล้วข้างทางเขาได้อะไร
กุหลาบขาวถิ่นนี้ช่างมี
พี่เคยเห็นไหม
ขัง
นะฮะ
ที่เขาพอที่เขาจ้องนั่งถ่าย
ดัง
ถ่ายรถพวกเรา
สวรรค์บนภูร่องกล้า
ผมก็เอ๊ะมันทำอะไรมันนั่ง
วอนพี่น้องช่วยกันปกป้องรักษา
นี่
วอนฝากมาอย่าให้ใครรุกราน